คลิปนี้นะครับผมจะมาแชร์การหาเงินวันละประมาณ หนึ่งร้อย บาทจากการทำนายหน้า TikTok ให้ฟังลองมาฟังกันดูครับอ่าผมเริ่มทำนายหน้า TikTok ประมาณเดือนสิงหาอ่าปลายๆกรกฎาต้นเดือนสิงหาอะไรอย่างเงี้ยเริ่มทำจริงๆก็คือต้นเดือนสิงหาแหละผมเริ่มทำมาประมาณเดือนกว่าๆแล้วเออ ก็ได้ตังค์มาประมาณ สองพัน กว่าเออก็ถือว่าโอเคนะแต่ที่ผม รู้สึกว่ามันไปได้ต่อนะก็คือสามวันที่ผ่านมาเนี่ยผมมีรายได้วันละประมาณหนึ่งร้อยบาทเออมีรายได้ประมาณวันละหนึ่งร้อยบาทจากการทำนายหน้า TikTok เออคือบางคนอาจจะบอกโอ้ยไอ้นี่ได้หนึ่งร้อยมาทำเป็นคุยเฮ้ยกูกูเพิ่งผมเพิ่งเริ่มทำเว้ยเออผมมองว่ามันโอเคเลยนะเพราะว่าเดือนที่แล้วเนี่ยนะเดือนที่แล้วเนี่ยผมทำ TikTok เนี่ย มันได้แค่ประมาณวันละห้าบาทสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยเออในช่วงแบบอาทิตย์แรกๆเนาะห้าบาทสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปรับปรุงพัฒนาตัวมาเออจนสามวันที่ผ่านมาเนี่ยได้ประมาณวันละร้อย สามวันก็สามร้อยแล้วคุณคิดดูดิ คือแบบว่าทำทำก็วันละประมาณ ไม่ถึงชั่วโมงก็ได้นะถ้าเกิดจะทำจริงๆอยู่ที่ว่าจะทำแบบไหนเออคือถ้าเกิดแบบเร็วที่สุดนะอย่างที่ผมบอกก็คือถ่ายคลิปแล้วอัพเลยเออแต่ตอนหลังอะผมจะออกแบบระบบให้ทำแบบว่าให้มันเยอะๆมากขึ้นเออก็ทำวันละประมาณหนึ่งชั่วโมงก็คือถ่ายคลิปประมาณยี่สิบนาทีแล้วก็มาตัดต่อมันนานตรงตรงรอนั้นนี่แหละแต่ระหว่างนั้นน่ะเราก็แบบพับจงพับจออะไรไปได้เออ แต่ถ้าเกิดมือใหม่นะผมไม่แนะนำให้ตัดตรงตัดต่ออะไรทั้งสิ้นคุณถ่ายแล้วก็อัพขึ้นไปเลยวันละคลิปสองคลิปทำเท่าที่คุณไหวเออแต่อันเนี้ยผมเริ่มจะทำเป็นแบบ สเกลให้มันใหญ่ขึ้นนะเออผมก็เลยต้องแบบถ่ายคลิปแล้วค่อยมาอัพค่อยมาตั้งเวลาอะไรอย่างเงี้ยเออในสิ่งที่ผมเห็นในการทำ TikTok นะ คือแบบว่ามันสามารถ เริ่มได้ง่ายๆโดยที่ไม่มีผู้ติดตามคุณเชื่อเปล่า ปัจจุบันเนี่ยช่องผมผู้ติดตามแค่หกสิบห้าคนช่องที่ทำ ช่องที่ทำนายหน้า TikTok นะผู้ติดตามแค่หกสิบห้าคนแต่ก็ยังขาย ได้ประมาณ สองพัน กว่าเออแต่ สองพัน กว่าเนี่ยมันก็มาจากการยิง ad ด้วยแหละเออแต่แน่ๆสามวันที่ผ่านมาผมไม่ได้ยิง ad คือต้องบอกอย่างนี้หลายคนที่เขายอดวิวเยอะอะผมกล้าพูดเลยส่วนมากแม่งยิง ad แต่เขาไม่ได้บอกคุณอ่าเดี๋ยวผมจะ เอาช่องมาไม่ได้เอามาแขวนหรอกเอามาให้ดูเอามาวิเคราะห์ไงว่าเอ้ยสินค้าเนี้ยเราควรจะตามไหมสินค้าเนี้ยมันเป็นออร์แกนิกหรือมันเป็น ad อันนี้สำคัญมากเลยนะเพราะว่าบางครั้งอะเราไปเห็นคอนเทนต์โอ้คนดูเยอะแล้วเราไปทำตามแต่ปรากฏว่าไม่มีคนดู คุณรู้ไหมที่คนดูเยอะอะเพราะว่าเขายิง ad เออแต่เขาไม่ได้บอกคุณมันมีเครื่องมือเครื่องมือนึงเดี๋ยวตอนแรกอะจริงๆอะผม ผมเปิดคอร์สแต่มันไม่มีคนลงเดี๋ยวผมจะเอาให้เข้ากลุ่มฟรีเลยเฉพาะคนที่สั่งซื้อหนังสือหนังสือครับคุณไปตามช่อง เอส เจ แปดแปด Studio ใน TikTok ได้เลย อ่า เดี๋ยวผมจะอัพคลิปหรืออาจจะไลฟ์ขาย เออ มีแค่ร้อยเล่ม เมียผมจองไปห้าเล่มก็เหลือเก้าสิบห้าเล่ม อ่า หนังสือก็จะเป็นแบบพื้นฐานตั้งแต่การวางแผนภาษีอะไร เดี๋ยวจะพูดรายละเอียดให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง รวมถึงซื้อวันเนี้ยแถมคอร์สเสือกเรื่องชาวบ้าน เออ คือไม่ได้เสือกเรื่องชาวบ้านหรอก คือที่ผม ผมปังได้ในระดับหนึ่งอ่ะ เพราะว่าผมมีเครื่องมือตัวนี้ด้วย เออ เอามาดูไง เฮ้ย ว่าอันไหนมัน มันทำแล้วมัน มันช่วยให้เราปังได้ในระดับหนึ่ง เออ ดีกว่าไม่มีอะไร แต่ถ้าเกิดคุณคิดอะไรไม่ออกนะ คุณเห็นบนหัวผมปะ น่ะ น้ำยาซักพง น้ำยาซักผ้าบางครั้งอ่ะ ที่มันคนดูเยอะๆแม่งยิงแอดกัน น้ำยาซักผ้าผมยังขายไม่ได้เลยนะ เพราะว่าเราไปยึดติดตามกันไง หลายคนขายไม่ได้เพราะว่าน่ะ เห็นเขาน้ำยาซักผ้าขายดีกูไปทำขายตาม แต่คุณรู้ป่ะเขายิงแอดไปเท่าไหร่ เช็ดชู่คุณรู้ป่ะเขายิงแอดไปเท่าไหร่ เออ คือถ้าเกิดคุณอยากขายได้นะ คุณต้องดูข้อมูลไง ว่าอันไหนมันยิงแอด อันไหนไม่ยิงแอด แล้วคุณก็ทำอันที่มันไม่ยิงแอด เออ แล้วคุณก็จะปัง แล้วคุณก็จะนั้น เออ เพราะว่าบางอย่างอ่ะมันแมสเพราะยิงแอดต้องบอกอย่างนี้ เออ ก็มาแชร์ให้ฟังว่าเนี่ยผม ผมทำมาเดือนกว่าก็มีทั้งยิงแอด คือยิงแอดนะผมไม่แนะนำให้สำหรับมือใหม่นะ เพราะว่าคุณต้องควรจะมีผู้ติดตามในระดับหนึ่ง ผมลองยิงมาแล้ว ลองยิงแอดมา มันก็ได้กำไรไม่เยอะ เออ บางวันก็ขาดทุน บางวันก็ได้กำไร แม่ง แม่งไม่รู้จะยิงไปทำไม มันก็ได้ยอดวิวแหละ เออ มันก็ได้ยอดวิวแหละ แต่เข้าใจป่ะ เราไม่ใช่เจ้าของแบรนด์ เราไม่ใช่เจ้าของแบรนด์ มันได้ยอดวิว ถ้าเกิดเขากลับไปซื้อซ้ำ เราก็จะไม่ได้ค่านายหน้าตรงนี้ เออ แต่ยิงแอดอะ มันก็ช่วยให้คลิปแมส เออ แต่อย่างที่บอกอะ ไอ้คนที่ติดตามผมอะ คือคนที่แบบไม่ได้มีเงินไปลงคอร์ส ไม่ได้มีเงินถุงเงินถัง ผมเห็นทักมาจังเลย บางคนก็เลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ย แบบไม่ได้มีเงินมาแบบมาลงทุนในการยิงแอด ผมก็เลยจะสอนแนวๆแบบ ไม่ต้องลงทุนอะไร ไม่ต้องไปยิงแอด เพราะว่าผมลองยิงแล้ว มันก็ไม่ work มากสักเท่าไหร่ เออ เดือนเนี้ยกันยาเนี่ยผมจะไม่ยิงแอด ตั้งแต่วันที่ห้ากันยามาเนี่ยนะ ผมไม่ได้ยิงแอดเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเดือนกันยาผมจะทำได้ค่านายหน้าเท่าไหร่ จะไม่ยิงแอดสักบาทเลย เออ แต่ แต่ยิงไปแล้วต้นเดือน อืม เพราะว่ายิงแอดน่ะ มันมีโอ เดี๋ยวยิงแอดค่อยมายิงแบบสักธันวา เออ ให้เราเก่งแล้ว เออ เพราะว่ายิงแอดมันยิงช่วยอะไร มันยิงช่วยแบบว่าดันยอดวิว ดันยอดวิวก็มีสิทธิ์ที่วิวเรา พอวิวเราเยอะขึ้นปุ๊บ มันก็จะมีสิทธิ์แมสขึ้น แต่เราก็ต้องใช้เงินไง เออ ผมก็ใช้ไปหลายพันอยู่นะ เออ ในการยิงแอด มันก็ <laughs> ยังไม่แมสว่ะ เออ เอา ผมรู้สึกว่าผมมีความสุขกับการทำคลิปออร์แกนิกมากกว่า เวลาคุณทำนะ คุณทำอะไรที่ คุณทำ ทำให้มันมีความสุข หลายคนบอกว่าทำจนท้อนั่นแหละ คุณทำแล้วคุณไม่มีความสุขไง คุณเลยทำจนท้อ แต่ถ้าเกิดคุณทำแล้วคุณสนุกกับมัน คุณสร้าง story อะไรให้เป็น story ไม่ต้องสร้างก็ได้ เออเนี่ย อย่าง อย่าง สมมติ ยาแมงสาบเนี่ยยาแมงสาบก็ไม่ได้ยิง ad ยาแมงสาบไม่ได้ยิง ad แมงสาบเนี่ย มันก็ขายได้ได้แปดบาทเก้าบาทมันก็เงินเออมันแล้วคนมันเพิ่งดูเออในอนาคตน่ะผมเชื่อว่ามันจะพลิกมันจะเปลี่ยนชีวิตผมเหมือนโอลิมปิกอ่ะโอลิมปิกสี่ปีมันจะอันนั้นสี่ปีที่แล้วอ่ะผมพลิกชีวิตจากการขายของโฆษณาโดยการยิง ad แพลตฟอร์มหนึ่งไม่พูดแล้วกันเดี๋ยว TikTok มันปิดกั้น มาปีนี้ผมจะพลิกชีวิตจาก TikTok เออไม่ใช่การขายหนังสือด้วยแต่เป็นการที่ทำนายหน้าจริงๆเออด้วยหนังหนังสือนั่นก็ได้เงินเออได้เงินแต่ก็ทำนายหน้าจริงๆด้วยเพราะว่า หนังสือมันก็ได้น่าน่าจะได้สักหลักแสนอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมอยากได้หลักล้านไงเออเข้าใจปะระดับผมมันต้องเป็นล้านเออมันผมก็มองเนี่ย TikTok น่ะมันมันมันน่าจะทำได้แต่ผมจะลองกับมันสละเวลาวันละชั่วโมงสองชั่วโมงลองทำมาเนี่ยอย่าง เมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมาผมลองสละเวลาทำโดยที่มีความรู้เออมันก็ได้วันละร้อยว่ะจากปกติได้วันละยี่สิบเออแต่มันต่างจากเมื่อผมเมื่อประมาณปีที่แล้วปีที่แล้วผมก็ลองทำนะ TikTok แต่ยังยังไม่มีความรู้ไงยังแบบทำสุรุ่ยสุร่ายทำแบบทำห่าอะไรก็ไม่รู้เพราะว่าเราเราไม่ได้ข้อมูลที่จริงๆเออคือใครสนใจจะมาทำ TikTok นะอุดหนุนหนังสือผมเออขายหนังสือเลยอุดหนุนหนังสือผมผมจะทำแบบเรียวๆเลยว่าแบบเอ้ยยิง ad ก็คือยิง ad จะบอกว่าสินค้าตัวไหนยิง ad ตัวไหนตัวไหนออร์แกนิกแล้วก็สอนทำตอนนี้ผมจะวางแผนการทำคอนเทนต์ระยะยาวหลังๆเนี่ยก็เริ่มมีผู้ติดตามผมมากขึ้นแล้วจากคลิปที่ผมบอกว่าเอ้ยอยากรู้นะมาติดตามผมเขาก็มาติดตามอย่างแรกอย่างตอนแรกอะเคยขายยาแมงสาบใช่ปะ คนเขาก็ ซื้อเพราะว่าซื้อแต่เขาไม่ได้ติดตามไงเออแต่ตอนหลังอะเราหาวิธีทำให้เราคนติดตามยิ่งคนติดตามเราเยอะ มันก็มีผลต่อยอดวิวอยู่ถ้าเกิดมันตรงกลุ่มของเราเออแต่สมมติผมทำสินค้าในบ้านอย่างเงี้ยคนติดตามที่เกี่ยวกับของใช้ในบ้านเยอะมันก็จะส่งคนที่สนใจของใช้ในบ้านมามันก็มีผลต่อยอดวิวมาแต่คุณอย่าไปแลกไลค์เพราะว่าคุณไปแลกไลค์อะไอ้พวกแลกไลค์อะมันเป็นพวกที่แบบแบ่งหาเงินแต่คุณทำสินค้าในบ้านน่ะมันไม่ตรงกลุ่มมันก็ปัดคลิปคุณทิ้งคลิปคุณก็แบบไม่ปังไงเออ ฉะนั้นน่ะการตรงกลุ่มสำคัญอย่าไปแลกไลค์อย่าอะไรเนี่ยคนหกสิบห้าคนก็อย่างนั้นน่ะอ่ะคลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้มาเล่าให้ฟังไปกินมาม่าก่อนรอมาม่าอืดอ่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามอ่ะก็อยากอยากรู้ผมก็มีทั้งของฟรีอ่ะใครไม่มีตังก็ดูฟรีก็ได้เนี่ยยาเนี่ยน้ำยาซักผ้าบอกไปได้อย่าไปขาย <laughs> แม่งไม่ค่อย work เฮ้ยแต่ แต่ต้องขายด้วย keyword ว่ะผมไปเจอมาเดี๋ยวจะลองดูก่อนคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้กดติดตามไว้ของฟรีก็มีของเสียตังก็มีเสียตังสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทเป็นหนังสือที่ถูกมากเมื่อก่อนคอร์สผมขายกัน สองสาม พันเออ แต่เนี่ย TikTok เป็นอะไรที่ถูกมากเออ ก็ ประมาณนี้ไปกินมาม่าก่อนหิวขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฝากกดแชร์กด bookmark กดคอมเมนต์ด้วยคลิปมันได้ดันๆกันหน่อยเออจะได้เอาของฟรีมาเยอะๆอ่ะหวัดดี